ลักษมีตอนที่ 1325 คืนวันที่ 25 พฤษภาคม สารวัตรถามครอบครัวโอเบรอยว่าพวกเขาสงสัยใครหรือไม่ มาริชกาบอกเธอรู้ว่าลักษมีอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ราโนบอกการวางแผนฆ่าใครสักคนไม่ใช่เรื่องตลก เป็นคดีฆาตกรรมที่ร้ายแรง คิรันบอกพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ อันจันบอกความสัมพันธ์ครอบครัวนี้เริ่มแย่ลง ความเกลียดกันถึงกับฆ่าแกงกันจนเธอต้องสูญเสียคนในครอบครัวไป ดาดีขอให้ทุกคนหยุดทะเลาะกัน คาริชมาบอกพวกเขาดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ไม่ใช่เลย มีคนฆ่านีลามไม่มาริชกาก็ลัศมี ลัศมีเดินไปที่ห้องกล้องวงจรปิดและตรวจสอบ เธอพบปาโรกำลังโยกเชือกโคมระยะ จนทำให้โคมระยะหล่นลงมา เธอตกใจหนักหลั่งน้ำตากลัวว่าปาโรจะถูกจับกุมในข้อหาก่ออาชญากรรม เธอจึงตัดสินใจรับผิดเองและผละออกไปจากห้อง ที่ห้องโถงคิรันเข้ามาหาคาริชมาถามว่าเธอสงสัยมาริชกาอย่างนั้นหรือ คาริชมาก็รู้จักมาริชกาและตัวของเธอเป็นอย่างดี เธอนั้นรู้สึกเจ็บปวดมาก คาริชมาหน้านิ่งบอกนีลามไม่อยู่แล้ว นีลามนั้นเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนชี้นำที่เคยเคียงข้างและสนับสนุน มาริชกาคิรันยังคงโทษลัศมี ชาลูปกป้องลัศมีและตำหนิมาริชกา ลัศมีมาที่นั่นประกาศว่าเธอเป็นคนฆ่านีลาม ครอบครัวตกใจ มาริชกาแอบยิ้มหันไปมองคิรัน ริชชีไม่เชื่อคำพูดของลัศมี ถามว่าเธอกำลังพูดอะไรและทำไม เธอรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ เขาสูญเสียแม่ไปแล้วและเขาเสียใจมาก ทำไมเธอถึงเล่นกับความรู้สึกเขา ชาลูราโนก็ถามลัศมีว่ากำลังพูดอะไร ทำไมถึงรับผิดในข้อหาฆาตกรรมนีลาม ขอให้บอกความจริงและปกป้องตัวเอง อายุธบอกพวกเขารู้ดีว่าลัศมีทำแบบนี้ไม่ได้ มาริชกาบอกลัศมียอมรับแล้วว่าเป็นคนฆ่านีลาม ริชชีบอกลัศมีโกหกด้วยเหตุผลบางอย่าง มาริชกาขอให้พวกเขาเชื่อคำสารภาพของลัศมี ชาลูขอให้มาริชกาอย่ากล่าวหาลัศมี มาริชกาขอให้ชาลูหยุดบังคับให้ลัศมีเปลี่ยนคำให้การของเธอ อันจันถามลัศมีว่าเธอฆ่านีลามทำไม ขู่จะลงโทษลัศมี คาริชมาขอให้ลัศมีคิดให้ดีและพูดความจริง ลัศมีบอกเธอเป็นคนทำและขอโทษสำหรับการสูญเสียของพวกเขา ริชชีตำหนิลัศมีเขาไม่อยากได้ยินเรื่องนี้จากเธอ เขาร้องไห้ต้องการให้เธอหยุดพูด คิรันบอกริชชีเจ็บปวดเมื่อรู้ว่าลัศมีฆ่านีลาม มาริสกาก็ย้ำว่าลัศมีฆ่านีลาม ชาลูราโนก็ปกป้องลัศมี ลักษมียอมมอบตัวกับตำรวจดาดีขอให้ลักษมีอย่าโทษตัวเองดาดีแสดงความศรัทธาในตัวของลักษมีขอให้ลักษมีบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหกลักษมีก้มตัวลงไหว้ขอโทษดาดีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงจะเข้ามาจับกุมลักษมีคาริชมาหยุดเจ้าหน้าที่เธอมีคำถามกับลักษมีว่าทำไมถึงได้ฆ่านีลามลักษมีบอกเธอไม่อยากให้นีลามอยู่ในครอบครัวคาริชมาขอให้ตำรวจจับกุมลักษมีไปได้ริชชีขอให้ตำรวจนำฆาตกรฆ่าแม่ของเขาไปลักษมีถูกจับชาลูขอให้ลักษมีบอกความจริงกับเธอแต่ลักษมียังคงเงียบและร้องไห้ชาลูลากลักษมีไปในห้องถามว่าบ้าไปแล้วหรืออย่างไรที่รับผิดในเมื่อรู้ว่ามาริชกาและอนุชกาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ลักษมีบอกเธอไม่สามารถบอกได้ชาลูถามถึงเหตุผลลักษมีปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดใดๆ ลักษมีตอนที่ 1326 คืนวันที่ 26 พฤษภาคม ลักษมีเดินกลับมาที่ห้องโถงชาลูพยายามร้องขอลักษมีชาลูขอให้อายุธหยุดลักษมีลักษมีเห็นริชีและรู้สึกเศร้าดาดีขอให้ลักษมีบอกความจริงว่าลักษมีไม่สามารถทำอาชญากรรมแบบนี้ได้ริชีหยุดลักษมีขอให้เธอหยุดคุยกับสมาชิกในครอบครัวของเขาเขาเกลียดลักษมีเขาบรรยายความเกลียดชังที่มีต่อลักษมีจากนั้นก็เดินพระไปยืนร้องไห้ต่อหน้ารูปนีลามคิรันบอกว่าครอบครัวโอเบรอยเป็นคนที่ดีจริงๆดีเกินไปจงส่งผลร้ายต่อตัวเองส่วนริชีนั้นถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นคงจะมีความรุนแรงไปแล้วแต่พวกเขาก็ให้อภัยลักษมีแม้จะรู้ว่าเธอทำผิดและไม่ยอมลงโทษฆาตกรคนนี้อายุธขอให้คิรันอย่าพูดยั่วริชีมาริชกาชี้หน้าอายุธอย่าพูดจาไม่ดีกับแม่ของเธอเพราะเห็นแก่ฆาตกรอายุธมีปากเสียงกับมาริชกาเขาปกป้องลักษมีและขอให้มาริชกาหยุดแม่ของเธอมาริชกาบอกแม่เธอนั้นพูดความจริงถ้าเป็นคนอื่นคงจะไม่ยอมให้ฆาตกรมายืนอยู่ตรงหน้าสารวัตรขอให้มาริชกาหยุดพูดการที่เธอพูดยั่วยุคนอื่นนั้นถือเป็นความผิดตามกฎหมายคีรันจะแย้งสารวัตรสั่งห้ามริชีหันมาให้เจ้าหน้าที่พาลักษมีออกไปลักษมีเดินออกไปกับเจ้าหน้าที่หญิงเดินไปก็นึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ในครอบครัวโอเบรอยชาลูขอให้อายุธหยุดลักษมีคาริชมาห้ามอายุธไม่ให้สนับสนุนลักษมีลักษมีหันมามองริชีและร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าปาโรตะโกนเรียกแล้ววิ่งมากอดลักษมีลักษมีร้องไห้หนักกอดปาโรและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของปาโรเธอขอให้ปาโรอยู่ที่ห้องปาโรขอให้ลักษมีไปกับเธอลักษมีขอให้ปาโรไปก่อนและจะกลับมาในอีกไม่ช้าพยายามโน้มน้าวให้ปาโรไป ริชชีมาดึงปาโร ปาโรก็วิ่งกลับไปหาลัศมีสวมกอด ริชชีมาดึงแขนปาโรออกไป ลัศมีปาโรแยกทางกันอย่างเจ็บปวด ปาโรจะวิ่งตามลัศมี มาริชกาหยุดปาโรและทำให้เธอหวาดกลัว บอกว่าการประพฤติตัวแบบนี้จะทำให้ริชชีโกรธ ปาโรเข้ามาดึงแขนริชชี เธออยากให้แม่เธอกลับมา ริชชีไม่ได้สนใจผละจากไป อายุธปลอบใจปาโรและตามไปคุยริชชี ถามริชชีว่าทำไมลัศมีถึงรับผิด เขาพูดปกป้องลัศมี ริชชีขอให้อายุธเลิกเอ่ยชื่อของเธอ อายุธขอให้ริชชีคิดอย่างมีเหตุผล ริชชีบอกเขาสูญเสียแม่ไปตลอดกาล ลัศมีทรยศต่อเขา เขาไม่มีศรัทธาเหลืออยู่ในตัวลัศมีอีกแล้ว แม่เขาจากไปเพราะลัศมี ลัศมีไม่ได้คิดถึงลูกๆ ก่อนที่จะลงมือทำอาชญากรรมนี้ อายุธปลอบใจริชชี เขาบอกเขาเชื่อว่าลัศมีนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ ริชชีผละออกไปจากห้อง ลัศมีเข้าไปในห้องขัง ต้องทนกับการเยาะเย้ยจากสถานีตำรวจ เธอร้องไห้ มาริชกาอยู่กับปาโร ปาโรคิดถึงลัศมีต้องการจะให้ลัศมีกลับมา มาริชกาได้ยินเสียงเดินมา จึงรีบปฏิบัติต่อปาโรอย่างดีเพื่อให้ริชชีเห็น ปาโรก็ร้องขอให้ริชชีพาแม่ลัศมีกลับมา